สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน วันนี้ฮั้วเฉ่าเย่ากับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวแม่ลูกนะครับแม่ลูกลูกผู้ครับผม ราคามิตรภาพด้วยครับเด้อ ออกงัวลูก แม่ลูกคมนี่กันนี่แหละครับ วันนี้ก็วันที่หนึ่งเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม นี่นะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ครับ แม่เพิ่นออกกึ่งกึ่งลูกกระทบนะครับเนาะ ลูกกระทบแต่ว่ากระทบบ่หลายครับผมกระทบน้อยเดียวนะครับเนาะ ลูกแรกครับนี่แม่นี่ แฟนเพจแฟนครับขึ้นมาจากได้ก็ทักมาโทรมานะครับนะ เปิดไว้บ่หลายนะครับเนาะ เปิดไว้เบาๆราคามิตรภาพครับคุณนะครับหางเพิ่น หางเพิ่นเกือบจูดินนะครับเนาะงัวแม่นี่เนาะครับเนาะ คุณนะครับแม่ลูกของแท้ครับแนวนี่ บ่งบอกว่าถึงลูกของแท้แน่นอน คุณนะครับ นี่นั่นเปิดราคากับเปิดไปบ่หลายนะครับนะ เจ็ดหมื่นห้าพันครับผม เจ็ดหมื่นห้าพันนาะครับเนาะต่อรองได้คือเก่าครับผม ว่าแม่ลูกคมนี่นะครับเนาะ ลูกคนได้เดือนหนึ่งครับ มาเท่าไหร่นะครับเนาะลูกคนได้เดือนเดียว หางเล็กหางลามดี ดึงคอดึงท้องก็หลายนะครับเนาะงัวแม่นี่เนาะครับเนาะ เจ็ดหมื่นห้าพันต่อรองได้คือเก่าครับผม ส่งหอดหมองหอดบอลคือเก่าเนาะครับเนาะงัวแม่ลูกคมนี่ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเด้อ ตัวแม่เพิ่นนี่ร้อยห้าสิบ ห้าบวกเนาะครับเนาะ ร้อยห้าสิบห้าบวกมีแน่นอนครับตัวแม่เพิ่นนี่ เจ็ดหมื่นห้าพันครับผมราคาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายครับผม เปิดบ่อยๆแน่เพิ่นว่า ราคาย่ำบ่อยๆแน่เพิ่นว่าตามใจ เอฟ ซี นะครับเรียกร้องมากก็จัดให้ครับผม เจ็ดหมื่นห้าพัน เป็นงัวแดงปอดๆนะครับเนาะ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะแดงปอดๆบ่มีสีสีอื่นไม่เจือปนครับผม นี่นะครับแม่ลูกคมนี้นะครับเนาะ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่าที่มักงัวโครงสร้างใหญ่ๆเนาะครับเนาะ เป็นงัวแม่ลูกลูกแรกความครับเนี่ย ลูกตัวที่สองจังไหนก็ได้ตัวแม่เนาะครับเนาะ งัวโครงสร้างใหญ่ ร้อยห้าสิบห้าบวกมีแน่นอนครับผมความสูงเพิ่นเนาะครับเนาะ นั่นนะครับหางเพิ่นเลิกลามดี ไปเบิ้งแม่ลูกลูกแม่อีกบ้านครับผม นี่แม่ลูกลูกผู้นะครับเนาะ มาเบิ้งแม่ลูกลูกแม่ครับบ้าน มาพูดความทำเพลงครับผม ครับมาเบิ้งแม่ลูกลูกแม่ เบิ้งแม่ลูกลูกผู้แล้วมาเบิ้งแม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะบ้าน นี่ครับตัวลูกเพิ่น หนาเนาะครับเนาะลูกเพิ่น หัวอ่างลางครับผมจิมีดำคอเข้าดำด้วยครับเด้อ นี่นะครับเนาะเชียงเชียงอีกต่างหาก เบิดเท่านั้นครับทางเชียงไปหาแม่ไป ไปหาแม่ไป หาแม่ไป ครับพาเพิ่นไปหาแม่ก่อนครับ ไปหาแม่ เออไปยืนห่มน้ำแม่เพิ่นไป นี่ครับตัวลูกเพิ่น เปิดให้ เอฟ ซี พิจารณาแม่ลูกลูกแม่นะครับเด้ออีกคมหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีอยู่ สองคม แม่ลูกลูกผู้แม่ลูกลูกแม่ครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่น เป็นหัวคอเข้าดำ ที่ใบหูดำนะครับเนาะ นี่ครับคมนี่ แม่เพิ่นเนี่ย ยังบ่ทันมีอาการติดสัดนะครับนะ จะเสร็จเริ่มมีแล้วครับนั่น เห็นเมือกออกมาอยู่ครับผม นั่นแหละครับ นั่นแหละครับบ่โดนกับมีอาการติดสัดครับนั่นแหละครับ เมือกเพิ่น ที่มีเพิ่นมีติ่งออกมาเนาะครับเนาะถ้าแนวนี้บ่โดนกับมีอาการติดสัดครับถ้าแนวนี้ แม่ลูกลูกแม่คมนี่ก็เปิดไว้ แปดหมื่นห้าพันนะครับนะ แปดหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ ในราคาที่เปิดไว้ก็ จัดส่งให้ฟรีตัวภาคอีสานนะครับนะ ในด้านจัดส่งฮั้วเฉ่าเย่าจัดส่งให้ครับผม เจ้าแม่เพิ่นนี่ความสูงร้อยสี่สิบบวกขึ้นไปนะครับเด้อ ร้อยสี่สิบบวกมีแน่นอนนะครับเนาะ เออมาเบียดกันยังอยู่นี่อ๋อนี่แหละครับ ไล่เพิ่นออกจากกันน้อยหนึ่ง นี่ครับตัวแม่เพิ่นลูกแรกนะครับเด้อ นี่ลูกตัวแรกเนาะครับเนาะลูกตัวสองกับ ผ่าผสม เบิ้งไกลๆจักน้อยมันครับเบิ้งไกลล่ะ นี่แหละครับ แม่ลูกลูกแม่ครับเนี่ย เปิดไว้แปดหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ คนนะครับโครงสร้างเพิ่นใหญ่ดีงัวแม่นี่เป็นงัวสาวลูกแรกเนาะครับเนาะ ลึงคอลึงท้องมีให้เห็น ตามที่ เอฟ ซี แฟนครับ เบิ้งนี่นะครับเด้อ นั่นนะครับผมย่นย่อนดี ตัวลูกเพิ่นก็ได้ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลแหละครับแนวนี้คนนะครับลูกเพิ่นหนาเป็นหนานะครับเด้อ ทั้งหนาทั้งย่นทั้งย่อนนะครับเนาะนั่นแหละครับแม่เพิ่น เบิ้งไกลๆเทื่อนึงครับบ้านนี้แม่เพิ่น คนนะครับ ลุงคอลุงคลองก็มีตาม ที่แฟนเพจแฟนคลับเห็นเนาะครับเนาะ ย่นดีย่อนดีคือกันครับผมตัวแม่เพิ่นก็ได้ คอเขาดำ จีมีดำ เดี๋ยวได้ก็เป็นงัวครบเครื่องเรื่องบดบดนะครับงัวแม่นี่ก็ได้ เรื่องบดบดบ่บกพร่องหม่องไหนนะครับเด้อ งัวแม่นี่เนาะครับเนาะ นั่นนะครับราคาก็ต่อรองได้คือเก่า ในด้านจัดส่งก็ในราคาที่ฮั้วเฉาเย่าเปิดไว้ให้ก็ ส่งฟรีนะครับเด้อทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะทั้งสองคมเลยครับผม ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะ งัวแม่ลูกคมนี่ ทั้งสองคมนะครับผม นี่นะครับ คมนั่นก็ส่งฟรีนะครับเนาะเจ็ดสิบห้าครับคมนั่นลูกผู้ คมนี่ลูกแม่แปดสิบห้าครับผม ตัวลูกคนนี้ก็ ร้อยสามสิบอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ร้อยยี่สิบห้าบวกถึงร้อยสามสิบแล้วครับตัวลูกคนนี้แม่นี่ เขาเข้าดำจีมีดำ เรื่องคอเรื่องท้องหลายย่นย่อนดีนะครับเนาะเป็นงัวหน้าหนา อ่างใหญ่ๆครับตัวลูกเพิ่น แม่เพิ่นก็ลูกดึงนมนะครับเนาะนี่ก็ตามนี่แหละครับผม ตามที่เห็นเลยนะครับเนาะ ที่ดีก็นั่นก็คืองัวแม่นี่เป็นงัวสาว ลูกแรกท้องแรกเนาะครับเนาะ อนาคตยาวไกลยังสิใหญ่ยังสิ ยาวทั้งยาวทั้งใหญ่กว่านี้หลายนะครับผมนี่แหละครับสองคมนี่นะครับเด้อ ขึ้นมาอยากได้ก็ด่วนครับผม ราคาต่อรองได้ทั้งสองคมนะครับเด้อ ขึ้นมาอยากได้โทรมาด่วนครับผมโทรก่อนได้ก่อนคือเก่านะครับเนาะ โทรด่วนได้ด่วนคือเก่า นี่แหละครับแม่ลูกคมนี่แหละครับ กึ่งกึ่งลูกกระทบจักน้อยนะครับกระทบบ่หลาย อ๋อนะครับนี่แหละครับคมอีกคมนี่ แปดหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ แปดหมื่นห้าพันกับเจ็ดหมื่นห้าพันครับผม นั่นนะครับ คลิปนี้ก็จบไปสำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ